เราจะมาเทสกันนะครับผมไปตัดหญ้ากันลองไปตัดกัน ไปเดี๋ยวใส่อุปกรณ์ป้องกันไปลองกัน สายยาวเกิน ตัวเครื่องมีน้ำหนักเบาดีนะครับผมแล้วก็การสั่นการอะไรก็น้อยไม่สั่นเท่าไหร่ เป็นของ โลวิลอะไรนะโลวิลใช่ไหมโลวิลโลวิลเนาะ ถ้าพูดชื่อแบรนด์ไม่ถูกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับผม โลวิล4 จังหวะ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมวันนี้ก็ จะพามาดูเครื่องตัดหญ้าตัวใหม่นะครับที่สั่งมาใช้นะครับผม ตัวเก่าคือใช้ของ Honda ตอนนี้ใช้มา14 ปีครับพังแล้วจัดตัวใหม่มาใช้เป็นเลือกใช้เป็นของ Roswell นะครับผมเพราะว่าราคาถูกกว่าแล้วก็เห็นในห้างเขาขายกันราคาสูงเนาะแต่เราไม่ได้ซื้อในห้างไงเราซื้อข้างนอกไงมาแกะดูข้างในกันครับว่าจะเป็นยังไงเนาะ ใช้มีดนะครับ วันนี้คือสั่งผ่านแอปมานะครับผม สั่งในแอปครับผมไปดูในห้าง 5-6 พันอยู่ครับ แต่พวก อะไรเราก็ไม่รู้เนาะว่า ในห้างมันเขาก็ประกอบให้แล้วเขาก็ มีรับประกันอะไรหลายๆอย่าง ใส่ถุงดำมาให้เลย ตั้งขึ้นก่อน มีลุ้นชิงโชคด้วยนะ2 ล้านบาท สแกนใช่ไหมลอดวิว นี่ตัวนี้นะครับ นี่ ตัวนี้นะครับเพื่อน เป็นของ ลอดวิวอะไรนะโลวิลใช่ไหมโลวิลโลวิลเนาะ ถ้าพูดชื่อแบรนด์ไม่ถูกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่งบ น้อยนะ กล้องมองไม่เห็นนี่ขยับก่อน เดี๋ยวเราจะมาแกะดูเครื่องกันก่อน นี่อ๋อ นี่ไง ก้าน ตัวนี้ทำไมมีน้ำมันเครื่องมาด้วย เขาน่าจะเทสมามั้ง นี่ครับผม นี่ตัวเครื่องอ้าวอะไรเนี่ย ทำไมน้ำมันเครื่องเยิ้มมาเลย เดี๋ยวขออนุญาตแกะแล้วก็ให้เพื่อนๆดู เครื่องตัดหญ้า โลวิล พูดง่ายๆว่าโลวิล 4 จังหวะนะครับผม ตัวนี้เป็นเครื่อง4 จังหวะนะครับ นี่ครับผม โลวิล4 จังหวะ เดี๋ยวออกมาก่อน ขั้นตอนการประกอบเราก็ ต้องใจเย็นๆหน่อยเด้อ มีอันนี้แถมมาด้วยที่ใส่น้ำมัน มี ใบรับประกัน นี่เป็นใบรับประกันครับ ก็ใบมีด สายสะพาย ตัดหญ้า แล้วก็อุปกรณ์ ประกอบ แล้วเราวางตรงนี้วางข้างบน เพื่อนจะได้เห็นด้วยจะได้ดูด้วย ตัวนี้เราวางข้างบนตรงนี้ ตัวนี้เขาน่าจะมีไอ้ คราบน้ำมันเครื่องนะครับ น่าจะน้ำมันเครื่องแหละ ไม่น่าจะแถมมานะ หรือว่าใส่มาให้ด้วย ไม่มีน่าจะทดสอบหรืออะไรไม่รู้เหมือนกัน น่าจะทดสอบ นี่น่าจะใช้เป็นน้ำมันเครื่อง4 จังหวะ ตั้งไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็ ดูก้านกันครับ โอเค ดูก้านกันสมบูรณ์ไหม นี่นะครับ โอ้ทำไมไอ อ๋อเขายัดไง ตัวนี้เป็นก้านนะครับ ก้าน4 จังหวะก็จะมี4 รูอย่างนี้นะครับเป็นโค้งๆมาอย่างนี้ครับผม เห็นไหม ถ้ายังไงไม่เห็นก็บอกผมด้วยนะ เรามาเช็คดูก้านก่อน ออกไม่ออก นี่นะครับก้าน โอเค ถือว่า สมบูรณ์ เดี๋ยวเรามาประกอบกันเลย หาที่วางก่อนเนาะ เพื่อนๆได้ดูด้วย นะครับ เดี๋ยวขอวางก่อน ชึบ ตอนนี้ก็มาเข้าสู่ขั้นตอนการประกอบกันนะครับผม ด้วยเครื่องมือเนาะที่เขาแถมมานะครับผมแล้วก็พวกอะไรพวกอุปกรณ์อะไรพวกเราเช็คครบหมดแล้วนะครับผมว่าได้ของมาครบเนาะ นี้ก็จะเข้ามาสู่ขั้นตอนการประกอบกัน เดี๋ยวขออนุญาต ประกอบตรงก้านนี้เข้าก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปไล่เก็บพวก ใบมีดพวกอะไรเนาะ ตัวนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ประกอบเอง บอกเพื่อนๆก่อนนะครับตัวนี้ว่าเป็นครั้งแรกเลยครับแต่ก็ไม่คิดว่ามันจะยากนะ เนี่ยเพราะว่าเขาก็ นี่ไงเราก็ประกอบตรงนี้ไงนี่นะครับเพื่อน นี่ เราก้านมาใส่กับตรงนี้นี่แหละกับ เขาเรียกว่าอะไรคัดบ่ ใช่คัดไหม เช็คก่อนเด้อ ก่อนจะเสียบเข้าประกอบเนี่ยต้องเช็คก่อนนะครับว่ามี บางทีเข้าการกระแทกกันอะไรเขาใส่โฟมมาด้วยนะครับ เราเอากล้องมา
อ่านให้พ่อฟังดิ
มันมีควันวะ ติดแล้วครับ เห็นไหมน่ะ